ถ้าพร้อมแล้วส่งซิก โอ้ ครั้งแรกครับผม ไป โอ้ สวย ว้าวสวัสดีครับผมเพชรนะครับผมคลิปนี้เดี๋ยวพามา ลองว่าว2ห้องครับผม เป็นว่าว2ห้องที่ทำเสร็จก่อนหน้านี้นะครับนี่ นี่ครับผมกับทีมงานของเขาผมมื้อนี้ นี่ครับ อันนี้เป็นสนูใบพลาสติกคือกันนะครับนี่เป็น รูดด้วยขี้สูตรครับผมแต่ว่า เอาไว้ก่อนครับผมจะลองใบใหม่นะครับนี่ใบใหม่ครับผมนี่ เพิ่งทำเลยครับผมคันขาวๆเลยครับผมนี่ขัดกระดาษทรายนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม นี่ครับผมทีมงานของเขามื้อนี้อู้ใส่เสียประเทศไทยพร้อมครับผม กำลังต่อหางอยู่เดี๋ยวให้ดูว่าว2ห้องก่อนนะผม นี่ครับ น่าจะพอปล่อยได้นะครับนี่ให้ดูสถานที่ครับผม โอ้อากาศ ลมตรงทิศนะครับนี่ลมหนาวครับผม ถือว่าถูกทิศครับผมแต่ว่ามันจะมีฝนอากาศฝนปนมาด้วยนะครับนี่ ให้เบิ่งกันเลยครับผมขออนุญาตใช้ภาษาอีสานผสม ภาคกลางนะครับนี่เพราะว่าเป็นว่าวอีสานนะครับผม หางที่ใช้ก็จะเป็นหางผ้านี่แหละ หางผ้าบ้านเขาเนี่ยเนาะเซนเตอร์เนาะ นี่ครับผม นี่นะครับผมเดี๋ยวทำการมัดสายอกแป๊บนึงนะครับนี่คันสนู ที่ใช่ก็เป็นคันสนูขนาด135เซนนะครับนี่ ติดด้วยขี้สูตรครับผมขี้สูตรหรือชันนรงค์นะครับ นี่ครับผม คันนั้นเดี๋ยวไว้ก่อนคันนี้จะใส่ประกับนะครับนี่ไว้ก่อนครับผมเพราะว่า เสียงมันยังแบบไม่โอเคเท่าไหร่ครับผมเสียงมันแบบนี้ครับ มันขัดใบไม่เท่ากัน รูปด้วยขี้สูตรถือว่า ยังบ่พอใจเนาะเซียนเตอร์เนาะยังบ่พอใจเดี๋ยวเปลี่ยนให้เบิ้งครับผมไปเดี๋ยวชมกันเลยเดี๋ยวมาเบิ้งกันเลยนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้เบิ้งแน่ครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่เพราะว่าสถานที่มัน บ่สะดวกเท่าใดครับผม สถานที่นะครับกลางป่ามอนครับผมนี่ เอาประมาณกลางๆประมาณกลางๆพอดีครับผม ให้มันเล่นหางอย่างน้อยถ้ามัดสูงนี่มันจะหนักหัวครับผมเดี๋ยวสองห้องสิบ่เล่นหางนะครับ กลางๆประมาณพอดีครับผมนี่ครับผม เพราะว่าตามที่เขาได้ร้องสองห้องไล่ทหารเนาะมัดประมาณนี้สิเล่นหางดีครับผม หางกับบ่หนักนะครับนี่หางกับบ่หนักครับผม เป็นหางผ่าจากเศษผ่านะครับนี่ร้องก้อนครับผม เพราะว่าสั่ง ผ่าฉาฝ้ายิบซ้ำอยู่เนาะ สั่งผ่าฉาฝ้ายิบซ้ำอยู่ครับผมเดี๋ยวต้องล้อกันนะครับนี่ครับผมเดี๋ยวใกล้ได้ชมกันแล้วนะครับเดี๋ยวติดตามชมครับผม ครั้งแรกเลยเดี๋ยว เซียนเติ้ลจะเป็นคนปล่อยครับผมผมจะเป็นคนวิ่งนะครับเพราะว่าสถานที่มันจำกัดครับผม ต้องช่วยกันครับผมต้องช่วย ถ้าจับซัดเลยนี่ใจก็อยากจับซัดครับผมแต่ว่า มันก็จะขืนยากเนาะเซียนเติ้ลเนาะมันก็จะขืนยากครับผมเพราะสถานที่มันแบบบ่เอื้อเท่าไหร่ครับผมบ่เอื้ออำนวย เดี๋ยวไปล้อที่เชือกนะ เดี๋ยวผมจะไปล้อที่เชือกครับผมเตรียมตัววิ่งเดี๋ยวเซียนเติ้ลเป็นคนปล่อยครับผมไปเดี๋ยวชมกันเลยครับผมถ้าพร้อมแล้วส่งซิก โอ้ ครั้งแรกครับผม ไป โอ้ สวย ว้าว เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ เมื่อกี้นี่มันวิ่งไปบ่ได้ครับผม <laughs> โอ้ นี่ครับผม เดี๋ยวนะ เมื่อกี้วิ่งไปบ่ได้มันติดต้นไม้พอดี เมื่อกี้มันติดต้นไม้พอดีนี่ครับผมเมื่อกี้นี่ วิ่งไปแล้วผมมันติดต้นไม้ครับผม <laughs> ติดต้นไม้พอดี วิ่งไปบ่ได้แล้วผมเชือกกับเกี้ยวอยู่ เป็นไหนหางตกน้ำบ่ โอ้ นี่ครับผม เมื่อกี้นี่ ถ้าไปร้องตรงอื่นนี่คือแบบ น้ำมันถ่วมหมดแล้วไหมครับน้ำมันถ่วมให้น้าหมดแล้วครับผม เลยต้องร้องตรงนี้ครับผม นี่ผมเดี๋ยวตั้งรับไหมเนาะ เดี๋ยวเอาดีๆครับผมเดี๋ยวเอาดีๆที่นี่ นะครับผมรอบนี้เดี๋ยวจะร้องกันเป็นรอบที่สองครับผมเพราะว่า เมื่อกี้นี่มันแบบสถานที่ด้วยนะครับผมแล้วก็ผมวิ่งไปมันไปโดนตอไอ้หมอนพอดีครับผมตอไม้พอดีนะครับวิ่งไปพอได้ครับผม นี่เบิ้งไกลๆครับผมกำลังเตรียมแล้วเดี๋ยวรอชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวรอล้มจากหน่อย รอบนี้เดี๋ยวรอล้มจากหน่อยครับผม คือว่าล้มมันมาเป็นระยะนะครับมาเป็นระยะมาเป็นช่วงครับผม ตรงนี้ก็เป็นล้มอับด้วย สังเกตยอดไม้เป็นหลักครับผมถ้ายอดไม้แบบ ติ่งเนี่ยก็ ปล่อยเลยครับผมเดี๋ยวชมกันเลย ปล่อยเชือกวิ่งกับบ่ไก่ครับผมประมาณสัก20 เมตรครับผมบ่ไก่นะครับนี่ ถ้าปล่อยไก่ก็นี่กับบ่มีที่วิ่งแล้วผมเดี๋ยวนะเดี๋ยวส่งซิก ใจเย็นๆนี่ครับผม นี่ เบิ่งล้มครับผม ล้ม เดี๋ยวนะ เอายังเลยวู้ อู้ อุปสรรคเยอะครับผมบอกเลย <laughs> มไปยัง แค่ร้องว่าวแค่ร้องว่าว มาอู้ดึงเร็ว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  จับมือหนึ่งจับมือเดียวโอ้ เดี๋ยวเร็วเร็ว เดี๋ยวครับผมให้เบิ้ง อู้เดี๋ยวเอาค่อยๆอู้ค่อยๆไปค่อยๆเลี่ยงไปเลี่ยงไป นี่ครับผม โอ้ อาจจะบ่สมบูรณ์เท่าไหร่เนาะก็ถือว่าโอเคอยู่ อุปสรรคเยอะครับผมเมื่อกี้นี่อู้ มาค่อยๆไปเชือก เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งครับผม เดี๋ยวซูมให้เบิ้งชัดๆเลยครับผม อ่ะค่อยๆปล่อยเชือกนะ อ่ะนี่ครับผม มันอาจจะแบบว่าบ่ได้สมดุลนิดนึงนะเพราะว่าหางขาดไปครับผม อ่ะ ได้ปะ พยายามเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไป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  นี่ครับผม เดี๋ยวให้พี่น้องมึงนะครับนี่ครับผมเชือก เต็มเลยครับผมต่อ <laughs> เมื่อกี้นี่ดึงมืออู้ยางแห้งเลยครับผม เดี๋ยวไปตรงนู้นไปตรงนู้นถ้าเคลียร์เชือกเราไปตรงนู้นเนาะ เดี๋ยวจีไทยพี่น้องเบิ้งครับผม เฮ้ยไม่อยากพลาดครับผม ตัวแรกนะครับนี่ตัวแรกของปีครับผม ก็ถือว่าได้สมดุลอยู่นะครับนี่ ต้องขอโทษขออภัยในแบบ คลิปนี้นำเสนออาจจะบ่ perfect เท่าไหร่เนาะแต่ว่าพวกผมตั้งใจผลิตผลงานมาครับผมปีนี้ ตั้งใจแบบว่า โอ้ตั้งแต่ตัดไม้เนาะเสียงเตอเนาะตั้งแต่ตัดไม้ก็ นี่แล้วครับผม ก็พยายามแบบสั่งผลงานลงช่องนะครับ ปีนี้นะก็ขอฝากหน่อยนะครับ คนอีสานให้กันแล้วครับผมคลิปนี้ขออนุญาต ใส่ภาษาอีสานครับผมเพราะว่าเป็นว่าวอีสานนะครับ เดี๋ยวดึงให้พี่น้องเบิ้งชัดๆนะครับที่นี่
โอ้ บาดึงแห้งได้ปะ
เดี๋ยว นี่ครับผม นี่ครับผมเชือกอยู่ในมือผมแล้วนะครับเดี๋ยว ไทยเบิ้งพี่น้องเบิ้งชัดๆครับผม ให้ฟังเสียงสนูไปเลยเนาะ ต้องขออภัยในความมืดนะครับเพราะว่าเป็นอากาศฝนครับผม เห็นสังเกตจากดวงอาทิตย์ครับผมถ้าย้อนแสงนะครับนี่อาจจะมืดนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับผม นี่ครับผม อันนะผมเดี๋ยวผมจีไทยให้พี่น้องได้ฟังเสียงสนุกแบบชัดๆไปเลยนะครับ ก็คือแบบ ล้มของบนค่อนข้างที่ใส่ได้เลยครับผม เดี๋ยวปล่อยเสียงอีกหน่อย ปล่อยเสียงจากหน่อยครับผมมาเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งชัดๆไปเลยครับผมฟังเสียงสนุกไปพร้อมครับผม เบาหางครับผม เบาหาง เพราะว่าหางขาดไปนะครับนี่ อ่ะ โอ้
เฮ็ด
ฮะ โอ้เดี๋ยว นี่ครับผม อ่ะ พอแล้วตัวไม่ต้องปล่อย อ่ะนี่ครับผม ถ้าล้มอ่อนเดี๋ยวจังปล่อยได้อ่ะเดี๋ยวผม เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องได้เบิ้งครับผม
อยู่ตรงนี้ อู้ลมยังไง
อ่ะนี่ครับผมเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งชัดๆฟังเสียงสนูไปเลยครับผม อ่ะ ให้เบิ้งสมดุลครับผม
มือตึ๊บ
ถ้าย้อนแสงนะครับนี่ค่อนข้างที่สิแบบว่ามืดนิดนึงนะครับ ย้ำว่าหางขาดข้างนึงครับผม ว่าก็เลยค่อนข้างที่จะเบาครับผม เบาหางนะครับ ปล่อยเชือกอีกเส้นต้น ปล่อยเชือกอย่างน้อย นี่ครับผม ถ้าขึ้นไปได้แล้วมันสีแบบว่าขึ้นง่ายครับผมเพราะว่ามันอยู่ในช่วง หลุม เป็นหลุมเลยครับนี่ต้นไม้บางเบิดครับผมนี่ นี่ครับตรงนี้จะเป็นป่ามอนนะครับนี่ อ่ะ ปล่อยเชือกอย่างน้อย อ่ะนี่ครับผม เซนเติร์นเป็นคนปล่อยนะครับ นี่ครับผม พอเซนเติร์นพออ่ะดันสนุให้พี่น้องเพื่อนฟัง อ่ะดันสนุให้พี่น้องเพื่อนฟัง สองห้องเสียงมันก็บ่ได้แหลมเท่าใดครับผมบ่ได้ทุ่มเท่าใดนะครับเอากลางๆครับผมเป็นเสียงกลางนะครับ มาเดี๋ยวจับเบิ้งนะครับผม
ไม่
อย่าปล่อยได้อย่าปล่อยได้
จับไม่
อันนี้ครับผม นี่ครับผม
โอ้จับมือแล้ว
ค่อนข้างที่มืดนิดนึงนะครับนี่ครับผมเอาไม้แบบว่าพันไว้ครับผม ป้องกันบ่ให้แบบนี้ครับ
หาแดงเลย โอ้ขาดลายเติบเลย
นี่ครับผม ได้เอาไม้มัดไว้นะครับนี่ ป้องกันแบบว่าว่าวดึงแล้วมันแบบ โดนมือครับผม150 เซนค่อนข้างที่ดึงนะครับ เดี๋ยวไทยพี่น้องได้เบิ้งชัดๆไปเลยครับผม
เอาปัดใส่กล่องนะ
อ๋อไอ้เติ้ลมาดึง โอ้เหียงเนี่ยค่อยๆนะ ดันสนูดันสนู
ทางนี้ไฟทำไม
เดี๋ยวไปถ่ายอีกมุมนึงให้พี่น้องเบิ่งครับผมมันย้อนเสียงนะครับนี่อาจจะมืดนิดนึงครับผม อ๋อ เชือกใกล้เบิดแล้ววะ ไปเชือก อันนี้เป็นเชือกกับว่าวเล็กนะครับนี่ทดลองครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งอีกมุมนึงครับผม เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งชัดๆไปเลยครับผม อ่ะนี่ครับผมตอนนี้ผมได้มาอยู่มุม ข้างๆนะครับตรงนี้ครับผม เดี๋ยวฟังเสียงสนุกชัดๆไปเลยครับ อันนี้เป็นแค่หางทดลองครับผมเป็นหางผ้านะครับ ถ้าหาง ที่ใส่จริงก็เป็นหาง ผ้าฉาฝ้ายิบซ้ำครับผมกำลังสั่งมาอยู่ สนูก็จะขับออกมาเรื่อยๆครับผม อ่ะนี่ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ โอเคเนาะเซตเตอร์เนาะก็ถือว่า พอใจครับผมพอใจในระดับหนึ่งนะครับการขึ้นของว่าวผมการขึ้นการไซนะครับก็ผิดพลาดนิดนึงครับผมก็คือแบบสถานที่มันแบบ บ่เอื้ออำนวยเท่าไหร่นะครับนี่สถานที่บ่เอื้ออำนวยเท่าไหร่ครับผม หางเกี่ยวกับต่อ หมอนครับผมต่อหมอนนะครับทำให้ขาดไปครับผมอาจจะแบบ นี่เท่าไหร่แต่ว่าการขึ้นการยังผมให้ผ่านครับผมเนาะเซียนเติร์นเนาะถือว่าให้ผ่านครับผมอ่ะถ้ามาคลิปนี้ก็ขอสัก1ไลค์ครับผม1ไลค์1แชร์อ่ะ1ไลค์1แชร์นะครับเดี๋ยวจะผลิตผลงานออกมาให้ดูเรื่อยๆครับผมกับสนูด้วยปีนี้จัดหนักครับผมอ่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เยี่ยม